โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมมาจองเวภาคแรกนะครับ กลับมาย้ำหน่อยละกันทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเข้ามาจัดแตกดีมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนรอบนี้มีเข้ามาที่ 500 นะครับ
可以看到你的牌了哦。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเบลแรกนี้ผมจะเปิดไปที่เบส10 บาทเลยนะครับ
快点吧，我等的花都谢了。
สำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ
一点红。
เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมกันอีกนะครับ จะลงเป็นช่องนี้เลยนะครับ มาครับทุกคน เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อฟรีนะทุกคน ใช้แค่ scatter 3 ตัวเท่านั้นนะครับ
五条。
มาครับ scatter 1 ตัวนะ
东园一点红。
มาเดี๋ยวผมจะลองกดเองดูดีว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่า ตอนนี้ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันเนาะ
二条。五条。
มาเอาหน่อยเพื่อน เปิดตัวมาทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
五条。
มาไว้ลงแถว2 จัดไปครับผม
一点红。
คอมโบไหลต่อหน่อยก็ได้นะ <laughs> เงียบกริบเลยนะฮะทุกคนยังฝืดๆอยู่นะครับ
二条。
ดูดิ scatter มันต้องใช้3ตัวนะครับ
二条。
มา เอาหน่อยพี่ชายคูณ5เฮียไม่ลั่นเลยนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กันที่ค่าย PG อยู่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้กลับมาเล่นบ่อยนะฮะทุกคนก็ช่วงนี้อาจจะจัดงบน้อยไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเกมไหนมันแตกดีนะครับ ก็ ลุ้นๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
全中。二条。五条。二条。
โอเค จัดไปครับผม ต้องได้แล้วปะ สักครั้งเถอะ สักครั้งเถอะทุกคน scatter หนึ่ง มาแค่1ตัว <laughs> มันต้อง3ตัวนะครับ
东园一点红。
มาเดี๋ยวจบ auto รอบนี้ก็ขอเพิ่ม bet เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทุนผมก็เหลือประมาณ300กว่าบาทนะครับ ยังไม่ได้กำไรนะ <laughs> ตามทุนไปก่อนนะครับ โอเค จัดไปครับผม มาเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ไปเลยดีกว่านะครับ ค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ bet 20นะ ก็น่าจะเยอะอยู่นะ
五条
โอเค สวยงามครับ แต่ผมว่า combo แม่งไม่ค่อยไหลอ่ะทุกคน ตึงอยู่นะ
二条
มาเดี๋ยวผมกดรัวๆไปเลยวัดดวงไปเลยนะครับ โอ้โห 10
二条
จะรอดหรือเปล่า
五条
เอาหน่อยเพื่อน
五条
ส่งไม่ค่อยดีแล้วทุกคน
二条五条五条
มาตอนนี้ทุนผมเหลือ100กว่าบาทนะครับ เอาให้สุดไปเลยเติมไฟหน่อยเพื่อน มา จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ วายลงคู่ ปึ๊บเข้าให้เชี่ย เรียบร้อย ของแท้ว่ะ เอาดิ โอ้โห ทุกคน ปั๊บเดียวรู้เรื่องนะครับ 1,500 นะ <laughs> มา ออโต้อีกสัก 30 หมุนแล้วกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเพิ่ม bet แล้วกัน ไป จัดไป bet 30 นะครับ ดูดิว่าฟรีเกมจะลงให้ bet ไหนนะครับ
五条
โอ้โห เงียบกริบเลยทุกคน
东园一点红。
两倍
东园一点红。
两倍
มาเอาหน่อยเพื่อน scatter 1ตัวนะครับ มาเปล่าไอ้เหี้ยเรียบร้อย ปรับเข้าให้มา กว่าจะลงให้นะทุกคน <laughs> bet 30ต้องมาลุ้นกันนะครับ หมุนฟรี 12 รอบนะครับ ไปเปิดไปเลยครับ เปิดมาดอกแรก ดอกที่2ก็ยังไม่แตกนะครับ โอ้โหเหี้ยดอกที่3เกินไปปะ ต้องได้แล้ววะ มา อุ้ยวายลงสวย อ้าว คูณ10ดีครับ คูณ10ดีครับ วายลงขนาดนี้ โอ้โห ลั่นปัดเลยทุกคน <laughs> บอกมา 1,700 นะครับ super mega win เลยนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วอ่ะ กว่าจะแตกให้นะทุกคน โอ้โห เอาซะผมเหนื่อยเลยนะ เฮ้ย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  scatter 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 1ตัวเท่านั้นนะฮะ แถวไหนครับ มาเปล่า เฮ้ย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  สวยงามครับผม เก่งหมดแล้วทุกคนตอนนี้ <laughs> นานๆทีจะเจอฟรีซ้ำแบบนี้นะครับ มาอะไรมาครับ ต่อแพงคอยได้คอยโดนนะ ขึ้นมาสัก 3,000 ก็โอเคแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย คูณ10ดีครับ นั่นแหละครับทุกคน โอเคครับผม โอ้โห ดอกนี้บวกมา 900 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ได้วินมาที่ 2,000 กว่าบาทแล้วนะฮะ เฮ้ย วายลง วายลงขนาดนี้ สวยงามครับทุกคน โอ้โห bet 30แม่งมาว่ะ ของแท้เลยนะฮะ เกมโปรดผมเลยนะ เกมนี้บอกเลย วันไหนไม่ได้เข้ามาเล่นนี่ถือว่าพลาดนะฮะทุกคน แต่ก็เว้นช่วงไปได้นานมากเลยครับ กว่าจะกลับมาเล่นนะ <laughs> หายหน้าหายตากันไปเลยนะครับ
4倍，白板，6倍，2倍。
ใครที่ยังกดติดตามช่องผมอยู่ก็ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยนะครับ
2条。
มา 3 รอบสุดท้าย ขอจุกๆหน่อยละกันนะ
白板，4倍，2倍。
โอเคครับผม ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมา 4,740 บาทนะครับ bet 30 นะ <laughs> เกือบจะไม่รอดนะฮะทุกคนเล่นทุนน้อยทีไรนี่ผมใจไม่ค่อยดีเลยนะ โอเคก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ